ว่ามึงไปร่อนในห้องไป เอาเก้าอี้ไปตัวนึงด้วยไป
누나 떡상했던데요?
누나 떡상했던데요?
아니, 떡상하셨던데요? 이야, 좋겠다. 행복하죠?
네.
에?
네.
<coughs> 나도 복수한다.
무슨 복수? <laughs> 뭔 복수?
보면 알아요. Thank you so much to Qatar, Little Love Road. Thank you so much. Enjoy. Thank you so much. Enjoy, right?
수고하세요.
Mom, thank you so much. 반지, Fresh, Mom, thank you so much. Fresh, Mom, thank you so much.
Fresh Mom, thank you so much.
Not talking จริง Hey,
Yes.
we talk about ผมบำบัดน้ำสิ่งที่คุณต้องรู้งานของคุณพรุ่งนี้เข้าใจใช่ไหมครับจิน
ครับ
เข้าใจ
ใช่
ใช่ก็คืองานของคุณที่คุณต้องหมายพรุ่งนี้8 โมงเช้าคุณต้องไม่ตื่นสายและที่สำคัญคุณต้องไปเดินวนรอบของบ่อน้ำก่อน พอคุณวนรอบบ่อน้ำเสร็จคุณเอาผง EM ที่ผมได้เตรียมไว้ให้คุณ ผสมน้ำ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ใช่ คุณต้องจำให้ได้
ต้องจำให้ได้
หนึ่งซอง
หนึ่งสอง
ต่อน้ำ5 ไร่
ตอนน้ำให้ไล่
ใช่
มุ
นั่นคือสิ่งที่คุณต้องจำทุกเช้า
ใช่
ตื่นเช้ามา คุณต้องผสมใส่กล่อง และคุณก็เท
ต้มยำ ต้มยำกุ้ง
Yes
Yes.
พอคุณต้มยำกุ้งเสร็จ คุณต้องเอาผงจุลินทรีย์นี้เข้าไปบำบัดในน้ำเข้าใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอคุณเข้าไปบำบัดในน้ำเสร็จคุณเฝ้าดูมันอย่างน้อย2 วัน
Yes.
2 วัน
ตองวัน
ใช่หลังจากนั้นคุณก็ดูการเปลี่ยนแปลงของมันผงจุลินทรีย์เนี่ยมันจะเข้าไปบำบัดของตัวดินดินที่คุณเลี้ยงปลาไว้เยอะแยะมากมายปลามันอาจจะขี้ไว้ทำให้พื้นใต้ดินเนี่ยมันสกปรกใช่ไหมจิน
ใช่ ใช่
อ้าว พอมันสกปรกมันอาจจะก่อการเกิดแก๊สเกิดสิ่งปฏิกรณ์ปฏิมูลที่มันทำให้น้ำมันสะอาดขึ้นมา หรือว่าตะไคร่ที่เกิดจากแสงแดดใช่ไหมจิน
ครับ
อืม
Yeah.
กำจัดมัน
ตองมังกร
ด้วยผงจุลินทรีย์
Yeah.
และหลังจากนั้นไม่เกิน1 อาทิตย์คุณอาจจะต้องใส่มันซ้ำคุณจำไว้ใส่มันซ้ำ
กงสามกงจิกงสามนอนช่างกงโรดสตังโรตาชินรจินใจเมรุ
ใช่ผมชอบตรงนี้มันเป็นความคิดที่ถูกต้องจริงนั่นคือสิ่งที่คุณเล่ามาผมเข้าใจ
ใช่
สุดยอด
ขอบคุณครับใจขอบคุณ
และคือหลังจากพรุ่งนี้ มันเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กตัวเรายังเล็กๆน้อยเนี่ยไม่รู้ภาษาไม่รู้หรอกนะว่ารักมันคืออะไรแต่ตอนผมโตมาเนี่ยผมเรียนรู้มันทำให้รู้ว่าผมเนี่ยรักคุณเกินเพื่อนไป ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่คุณกักกุมตังตรงยังกุ้งโรก็ตังตังใช้บรสตังใช้ใช่ขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณเช่นกันครับจิน ยินดีมากที่วันนี้ได้คุยกับจิน เป็นการประชุมถือว่าระดับประเทศ ประเทศไทยกับประเทศของคุณ จับมือครับ
ขอบคุณครับ
ใช่ยินดีอย่าลืม8
ใช่
โมงเช้า8 โมงเช้า
แปดโมงเช้า
เทจุลินทรีย์
แปดโมงเช้า
เทจุลินทรีย์
เฮจูลินชี
โอเค thank you
แปดโมงเช้าเฮลูมิชี
ได้เดี๋ยวคุย
Thank you.
คุณกับเลขาผมต่อมา
Shake hand.
เป็นฮอนชี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ You know me? Do you know me?
No, no.
Who are you?
I know you.
No, no, I don't know you. Who are you? Sina.
Hi.
Hi. You miss me?
Yeah, I miss you, but Amber, I don't have a yadom because you're my yadom, you know? I'm just you.
You are my big, big, big yadom too.
Yeah. Amber, but I'm from now I'm a little bit busy, okay? I'm just play PK, okay?
Okay.
Shut up!
Let's go, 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 let's go,
Let's go, let's go, everybody roses. Everybody drop for roses, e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 verybody drop for roses. Let's go, let's go. Two more roses. Hey, Amber.
Yeah.
This match, if you lose,
Okay. If you win,
if you lose,
I don't care if I lose because you win in my heart. I don't care.
no, no, no.
Okay.
If you lose, marry me. Punishment.
Okay. Everyone send him sticker. Everyone send him sticker.
Shut up. Let's go. Sakata. Oh, what? Hey, hey, hey. ของแท้ของแท้ของแท้พุงเราของแท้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 พุงเราของแท้พุงเราของแท้ชาลีฮัมเล็กชาลีฮัมเล็กจีนฮัมใหญ่ฮัมใหญ่ฮัมใหญ่จีนฮัมใหญ่ชาลีฮัมเล็กเจเย
ว่ามึงไปร่อนในห้องไปเอาเก้าอี้ไปตัวมึงด้วยไป มึงไปร่อนในห้อง มึงมาร่อนในห้องนี้ต้องเอาเก้าอี้ด้วย มึงเลือกกำดาวใส่กูทำไมวะจิน Why you but for me เหรอ
No, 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 no.
อ๋อ อ่า ยอมยอมเหนื่อย
Take the sound.
One LIB Taco Nara Pet. Thank you so much. Okay, Amber, just one match. Try. Just one more.
Okay.
Thank you so much.
Okay.
Wait it. Okay. Amber, you dance, right? You dance for us, right?
No, I only dance for you.
I'm sing for us right now.
Okay.
Listen. Let's go try.
Okay.
PK. Yes. Listen.
Oh, I like PK. I love you.
What?
I love you.
Don't, Amber, please don't protect me.
No. That's what you want me to help you? Eh? Okay.
Oh, no, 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 don't gaslighting.
Okay. No, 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 no. 안 돼, 안 돼. 안 돼, 진. Face, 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 face.
Amber, how are you?
I'm okay, I'm good.
But Charlie, why you tattoo?
Because he's dangerous, you know? Very, very.
Charlie gangster?
Yeah,
Really?
yeah. I have tattoo too. Do you want to see?
You have a tattoo?
Yeah. Next time, come to see. Eh?
Okay.
Do you want to see my tattoo?
Yeah.
I have my tattoo in here. Yeah. Maybe next time.
Oh,
You okay, Jin?
yeah. Oh,
I have something to tell you, Jin.
yeah.
Closer? You come closer?
Mm.
Come closer. Come closer.
ช่วงนี้ฉันนอนไม่หลับเพราะคุณ
Ah, where? Where?
<coughs> I don't know.
Yeah, I told you if you cannot sleep, just ring me and I will sing for you. Yeah.
Okay. Really?
Hmm.
Okay. But you have a roommate.
He did today.
Ah, okay. Okay, Amber, you're so really
So
sexy.
you are my new roommate. You okay?
Yeah, I'm happy.
See you tonight.
Okay, Amber. Bye bye.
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 Okay, everyone, update ranking. Oh, wait, wait, update ranking, update ranking. Okay.